สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาตำมะละกอค่ะ วันนี้จะพามาตำมะละกอห่ามนะคะ แล้วก็จะมากินกับหมูย่างด้วยนะคะ <laughs> หมูย่างมันๆ ที่จริงเรื่องของเรื่องอะ ตั้งใจจะไปซื้อมะละกอดิบนั่นแหละค่ะ
เราก็เลือกแล้วเลือกอีกนะ เลือกลูกที่มันแข็งๆ เพราะว่าบ้านนี้เขาไม่ค่อยกินมะละกอดิบกันไง ส่วนใหญ่เขาก็จะเอามาแบบมาขายแบบเกือบจะสุกแล้ว แบบห่ามๆ แล้วอะไรเงี้ย ไอ้เราก็เลือกแบบเขียวๆ แบบไม่มีว่าจะสุกเลยเนี่ย แบบเนี้ย ดูท่าว่าเขาไม่มีแบบว่าจะสุกเลยไง อีกอย่างหนึ่งมะละกอเนี้ยก็เป็นมะละกอของประเทศฮอลแลนด์นะคะ คิดว่า แต่พอผ่าออกมาแล้ว <laughs> เป็นแบบนี้ค่ะ แต่ทำยังไงได้ ก็ในเมื่อซื้อมาแล้ว แล้ววันนี้ก็อยากกินตำมะละกอด้วย ก็เลยโอเค กินก็ได้ <laughs> ก็อยากกินแบบเผ็ดๆ ด้วยนะคะ ก็ใส่ไปทั้งพริกแห้งแล้วก็พริกสดเลยจ้า ตำให้ละเอียดเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่มะกอกลงไปจ้า แล้วก็มะเขือเทศนะคะ บีๆ เขาให้แบบละเอียดละเอียดหน่อยนึง หรือเปล่า แบบให้เขาบีๆ แบบเนี้ย ไม่ละเอียดสิ ต้องแบบเละๆ เนาะ ให้น้ำมะเขือเทศมันออกจ้ะ ประมาณนี้แหละ <laughs> ก็พากย์ถูกพากย์ผิดนะ ตั้งแต่ซื้อมะละกอมาผิดแล้วอะ เราก็ใส่มะละกอห่ามลงไปจ้า บีบมะนาวลงไปนะคะ ใส่เปลือกลงไปด้วยจะได้หอมๆ จ้า ตามด้วยน้ำปลานะคะ น้ำปลาร้าน้ำฟ้าจ้า ลืมบอกไปว่าวันนี้เรามีกุ้งสดด้วยนะคะ เราก็จะใส่กุ้งสดลงไปด้วยจ้า แล้วก็ค่อยๆ ตำนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเส้นเขาจะเละจ้า เพราะว่าเขาเป็นมะละกอห่าม ห่ามหรือเปล่าไม่รู้แบบ หรือว่าเขากึ่งไปทางสุกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ราคายังไงก็ได้ซื้อมาแล้วเนาะ แล้วเราก็ต้องกินตามที่เรามีจ้ะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ตำมะละกอห่ามกุ้งสดของเรา หรือภาษาอีสานเอิ้นว่าตำบักหุ่งเหิ่มจ้าพี่น้อง ถ้ามีต่อนปลาร้าแบบเป็นตัวเนาะ จะอร่อยกว่านี้เลย เราคิดว่านะ <laughs> มีใครชอบกินเหมือนเราบ้าง โอเคค่ะ ตักเสิร์ฟค่ะ ตำบักหุ่งเหิ่มเสร็จแล้วจ้า กินพร้อมกับขนมจีน ผักลวก แล้วก็หมูย่างของเราจ้า ไม่ได้ถ่ายตอนย่างหมูให้ดูนะ เรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคค่ะ ขออนุญาตไปกินแล้วนะคะ บ๊ายบาย